ตอนนี้เดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตอง น้ำพุเจ็ดสี ทางเข้าเรียบกริบเลยครับ เส้นอำเภอแม่แตง อันนี้เข้ามาทางสองเลน ไม่เล็กไม่ใหญ่ รถสวนกันได้สบายๆ
โค้งอันตราย
เป็นทางลาดยางนะฮะ มาได้อยู่ นี่เป็นน้ำตกบัวตอง ก็ search มามันก็ขึ้นอันนี้ให้ก่อนเลยสถานที่เที่ยวเชียงใหม่เนี่ย เขาบอกว่าอันดับหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ลองมาดูครับ มาช่วงวันที่ 18 พฤศจิกา68
8
ครับ ฝนตกฟุ้งฟิ้งบอกหนาวกำลังจะมาด้วย อีกไม่กี่วัน แต่วันนี้ก็ขณะนี้เป็นเวลา 21 องศา ไม่ใช่เวลา
<laughs> ถึงด่านเก็บเงินแล้ว
อีก 200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ถึงด่านเก็บเงินแล้วไปเก็บกันตรงไหน เก็บกันตรงนี้
เดี๋ยวเราไปจอดตรง
เปิด 8 โมงจนถึง 5 โมง โอเคครับ ทางเข้ามาแล้ว มาลงทะเบียนเฉยๆครับ ข้างหน้า
นั่นไงมีลานจอดรถกว้างๆอยู่
แล้ว ทีนี้ก็รถเยอะเลย มาเที่ยวน้ำตกกันหรืออะไรก็ไม่ เราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนล่ะทีนี้ ตรงไปนู่นลานจอดรถ เข้าได้สองทาง
คุณมาถึงแล้ว
ขอบคุณครับ ก็กว้างขวางดีครับ อาหารเยอะแยะเลย รถเยอะไปหมดเลยวันนี้
ร้านอาหารเต็มเลยอ่ะพ่อมีส้มตำด้วย
พื้นที่อะไรวะนะ ที่ทำการอุทยาน
อ๋อเขาน่าจะมาแช่น้ำพุกับมาดูน้ำตกกันอ่ะ
เป็นไปได้ครับ คนเยอะเลย
เยอะมากอ่ะ แต่ยังไม่เห็นที่กางเต็นท์เลยนะ
มีเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ไงเราก็มาก่อนเฉยๆ
ก็ไม่เป็นไร
เรามาดูก่อนเฉยๆนั่นไงลานกางเต็นท์เขาปะนะ
ลองไปดูดิ ถึงแล้วค่ะอุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแต่ว่าตอนนี้ เขาปิดให้บริการอยู่ยังไม่เปิดให้กางเต็นท์ จะให้นักท่องเที่ยวมาชมน้ำตกอย่างเดียวค่ะ จะเปิดให้กางเต็นท์อีกทีวันที่ 15 เดือนธันวาปี 2568 วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือนพฤศจิกาปี 68 ซึ่งยังไม่เปิดให้กางเต็นท์ ก็แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะฝรั่ง รถจอดกันเต็มลานจอดรถเลยค่ะ คือเขาจะมาชมน้ำตกกันอย่างเดียว นี่ค่ะ มีบ่อปลาด้วย ปลาเต็มเลยค่ะ น้ำใสแจ๋วเลย โอ้ดูสินะ เห็นตัวปลาเป็นฝูงเลย เขาคุ้นด้วยค่ะ ดูสิ เขาได้ยินเสียงปุ๊บ เขาวิ่งเข้ามาหาเลย ว่ายเข้ามาหาเลยค่ะ คุ้นมาก เดี๋ยวจะพาทุกท่านไป ไม่แน่ใจว่าน้ำตกอีกไกลหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูว่า เดินไปแค่นี้จะถึงน้ำตกเลยหรือเปล่าค่ะ ชื่อว่าน้ำตกบัวตอง แล้วก็มีน้ำพุร้อนเจ็ดสีด้วยค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะถึงน้ำตกก่อน เพราะว่าได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ตรงจุดนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่2จุดค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะ ตรงนี้เป็นจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเชียงใหม่นี่ก็ฝรั่งเยอะอยู่แล้วค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกอะ เดี๋ยวลองถ่ายจากข้างบนดู อ๋อ อยู่ตรงนี้เองค่ะ อ๋อ น้ำตกอยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้ค่ะ อ๋อ ตรงอุทยานส่วนนี้จะอยู่บนยอดของน้ำตกเลยค่ะ น้ำตกชั้นที่1ค่ะ ชั้นบนสุดเลย แล้วน้ำก็จะตกลงไป จะมีทางเดินเป็นบันไดลงไปชั้นล่างด้วย มีหลายชั้นเลยค่ะ อันนี้คือชั้นบนสุด เดี๋ยวลองเดินข้ามสะพานนี้ไปดูก่อนค่ะตรงนี้จะอยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ มองจากด้านบนก็จะสูงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้ามองจากกล้องจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขาเลยนะคะ คือน้ำตกชั้นที่1ก็จะอยู่บนยอดนี้เลย ถ้าเกิดจะชมชั้นต่อๆไปก็ต้องเดิน จะมีบันไดเดินลงไปค่ะ
Photo, right? Photo them. You try.
อันนี้คือชั้นบนสุดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปชมชั้นต่อๆไปเขาจะมีบันไดเดินลงไป นี่ค่ะจะมีบันไดเดินลงไปอีกค่ะ จะมีชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ค่ะ เดินลงไปทางด้านนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวจะเดินลงไปชมกันเยอะอยู่ค่ะ
Ja nem, csak mi.
เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมรอบๆอุทยานค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติบัวตอง น้ำตกบัวตอง ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากค่ะ คือเหมือนกับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมน้ำตกกับน้ำพุร้อนเจ็ดสีค่ะ เน้นตรงนั้น ตรงด้านนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำกับมีห้องน้ำผู้หญิงกับผู้ชายอยู่2จุดค่ะ ตรงนี้แล้วก็จะมีศาลาให้นั่งพักเล่น นั่งชมวิว คือวิวทิวทัศน์สวยค่ะ ห้องน้ำที่อุทยานก็จะมีอยู่ 3-4 จุดเหมือนกันค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้เป็นวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ คือลานจอดรถนี่กว้างแต่ว่าเต็มค่ะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ถัดจากร้านอาหารร้านกาแฟก็จะขวามือก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ถัดจากร้านอาหารร้านกาแฟก็จะมีตรงเหมือนกับที่ทำการของอุทยานให้กับนักท่องเที่ยวมาสอบถามรายละเอียดตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นที่ทำการอุทยานแล้วก็ลานจอดรถกว้างๆเลยค่ะ
ได้คนขับประจำ
หลังลานจอดรถก็จะมีร้านอาหารเยอะเลยค่ะ ประมาณ 4-5 ร้านได้ ส้มตำก็มีค่ะ ก็ถ่ายให้ทุกท่านดูคร่าวๆ ค่ะ เผื่อท่านใดสนใจ จะมาชมก็ สามารถมาได้ค่ะ อาหารการกินและการเดินทางสะดวกดีค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังลานจอดรถค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างส้มตำ ร้านอาหารตามสั่งค่ะ น้ำผลไม้ มีเยอะหลายอย่างเลยค่ะ คือว่าถ้ามาเที่ยวนี่ไม่อดแน่ค่ะ ที่ลานกางเต็นท์ ของอุทยานเขาจะ ไม่ให้เอารถนำรถเข้ามาที่ลานค่ะ ให้จอดไว้ที่ ลานจอดรถ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าให้พ่วงใช้ค่ะ ถ้าจะชาร์จโทรศัพท์ก็ต้องไปที่ทำการอุทยานค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ